พบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงวันเวลาที่ดีแล้วก็วันเวลาที่เหมาะสมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกเช่นเคยนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ ดวงชะตานะคะดวงชะตาแล้วก็ คำแนะแนวเส้นทางแนวทางนะคะทำยังไงชีวิตนะคะถึงจะอยู่เหนือดวงชะตานะเหนือดวงพรหมลิขิตนะคะเราต้องเดินไปทางไหนเราถึงจะ เจอเส้นทางที่ใช่แล้วก็เป็นตัวตนของเรานะคะวันนี้ก็เชื่อมต่อกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์อีกเช่นเคยนะคะด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะขอบคุณคุรุครูบาอาจารย์นะคะทุกพระองค์แล้วก็ทุกรูปทุกนามนะคะขอบคุณในการทำนายทายทักแล้วก็ดวงชะตานะคะของเราเกิดจากพรหมลิขิตแต่ว่าเราสามารถที่จะลิขิตตัวเองได้นะคะ โดยที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบนแล้วก็ทุกเบื้องช่วยในการสนับสนุนแล้วก็อุ้มชูเราอยู่เสมอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มา ช่วงนี้นะคะ เราจะเป็นคนเหนือดวงนะคะอยู่เหนือโชคชะตาได้ยังไง หมายถึงเราจะเดินไปเส้นทางไหนเราถึงจะอยู่เหนือดวงได้นะคะพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เปิด ดวง ให้กับผู้ที่เข้ามาเจอกันนะคะ อ๋อ พญาพาลีกับปูทศกัณฐ์นะคะใบแรกเลย ใบที่สอง โอ้พระแม่สรัสวตีนะคะพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แห่งองค์พระแม่สรัสวตีใบที่สามพระอรุณเทพบุตรนะคะ สามใบนี้นะ ก็คือตัวตนของคุณตอนนี้นะคะถ้าถ้าจะให้อยู่เหนือดวง ก็คือถ้าให้นอกเหนือจากพรหมลิขิต แล้วก็เป็นการลิขิตชีวิตชะตาตัวเองนั้นเราต้อง มีบุคลิกภาพเป็นเช่นนี้ก็คือเอ่อ ห้ามนะคะจับ จับ ปลาหลายมือ แล้วก็อย่าเดินผิดทาง แล้วก็อยู่กับเส้นทางนะคะอย่างถูกต้อง อย่าลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายนะเหมือนดังปูอ่ะแบบยุเยยุเยไปทั่วเลยนะไม่ได้นะคะก็ชีวิตของเรามันก็จะไม่ไม่เอ่อไม่โฟลว์ประมาณนี้นะแล้วก็พระแม่สรัสวตีนะคะก็คือ เป็นพระแม่องค์หนึ่งนะคะของ พระศักดิโอมนะคะก็คือพระแม่อุมากาลีพระแม่สรัสวตีพระแม่ลักษมีหนึ่งในนามของพระองค์นะคะพระแม่สรัสวตีก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานแห่งสติปัญญานะคะการใช้สติปัญญาใช้พลังงานตัวตนเองนะคะให้ บังเกิด พลานุภาพให้เกิด สิ่งที่ ยิ่งใหญ่นะคะเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้นะมันก็จะทำให้คุณนั้น พบความสำเร็จและก็อยู่เหนือดวงชะตาที่พรหมลิขิตให้มาได้ ใบที่สามนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทำตัวให้สดชื่นสดใสแล้วก็ร่าเริงเบิกบานนะคะอย่าอมทุกข์อย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะทำตัวให้มีความสุขความสุขก็จะตามมานั่นเองนะคะ พลังงานเราส่งไปแบบไหนนะคะพลังงานนั้นจะสะท้อนย้อนมาหาเราเสมอใบที่สามนะคะพระอรุณเทพบุตรก็คือบ่งบอกในเรื่องของเอ่อการเริ่มต้นใหม่ทุกๆวันของชีวิตนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีอาการเศร้านะคะการเริ่มต้นใหม่ของเรา ก็พระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนวิสัยทัศน์แล้วก็เปลี่ยนมุมมองแล้วก็นิสัยของเรานะคะให้อยู่กับอยู่ ในพลังงานที่เป็นพลังงานบวกแล้วก็เป็นพลังงานที่ทำให้เรา อยู่บนโลกใบนี้นะคะได้อย่าง อย่าง มีความสุขนั่นเองเราจะไม่ลังเลสงสัยในเรื่องของความ กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ลังเลสงสัยกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าคุณเชื่อในเรื่องของพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะทำไมอยู่ดีๆหน้าจอมืด ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของพลังงานศักดิ์สิทธิ์เอาสว่างขึ้นมานะคะพระแม่อยู่ข้างหลังพระแม่น่าจะมาเข้ามา ให้พรด้วยนะคะทุกคนรับพลังงานโอมมหามาตากาลีโอมได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในเรื่องของ พลังงานเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมนุษย์เกิดมาจาก พลังงานศักดิ์สิทธิ์หมายถึงจากพรหมลิขิตนะถ้าใครถ้าใครที่ศึกษาในด้านนี้นะ ในเรื่องของพรหมลิขิตในเรื่องของโชคชะตาวาสนาในเรื่องของเวรกรรมนะคะความดีความชั่วมีอยู่จริงนะคะมืดจากธรรมชาติอีกแล้วนะคะสว่างจากธรรมชาติ โอ้หมายถึง นะคะพระแม่มานะคะพระแม่มาเห็นชัดเจนมากนะคะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอยู่ข้างหลังนะพระแม่อวยพรใครเห็นคลิปนี้นะคะก็รับพรพระพรนะคะแล้วก็รับพลังงานจากองค์พระแม่กาลีได้เลยนะคะพระแม่สถิตอยู่กับผู้ที่ศรัทธาซึ่งพระแม่นะคะและตอนนี้พระแม่ก็อยู่กับริตาด้วยนะ โอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีโอมโอมมหามาตากาลีโอมนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะคุณจะได้รับ สิ่งที่อยู่เกิน เกินความคาดหมายของคุณที่คุณตั้งใจ มีความปรารถนามันนะคะก็คือการที่คุณจะอยู่เหนือดวงได้คุณต้องต้องมี บุคลิกภาพแล้วก็มีวิสัยทัศน์มีความคิด มีจิตวิญญาณนะคะที่เชื่อ ความเป็นจริง เชื่อในใน ความเป็นจริงของชีวิตน่ะแล้วก็ปรับนะคะให้เข้ากับยุคสมัยปรับให้เข้ากับ กับ กับสิ่งที่ที่คุณ ต้องการมันก็คือเราจะไม่ทำให้อารมณ์เราฮะดาวนะดิ่งดาวลงมากๆถ้าเราดาวลงเยอะๆนะก็เราจะได้รับพลังงานมวลสารที่เป็นพลังงานลบกลับมาเช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะจะ ได้รับสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ได้รับสิ่งที่เป็นอภิมหามงคลกับชีวิตเราก็ต้อง มีจิตใจที่ร่าเริงเบิกบานนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะ ทุกข์สุขเศร้าเพียงใดนะคะทุกข์เพียงใดลำบากเพียงใด การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆในทุกๆวันนะคะดังพระอรุณเทพบุตรที่ เป็นเทพบุตรที่คอยปลุกพระอาทิตย์นะคะในตอนเช้าเพื่อมาทำหน้าที่นะคะให้กับ มวลมนุษย์แล้วก็สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ให้พวกเราทุกคนได้มีชีวิตอยู่นะคะชีวิตขาดซึ่งพระอาทิตย์เนี่ย เราคงดับสลายแดดินตายกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น มันเป็นพลังงานที่ แนะเป็นการแนะนำที่ค่อนข้างเลอค่าแล้วก็มีความหมายมีคุณค่ามากมายในการดำเนินชีวิตนะคะเริ่มต้นได้ใหม่เสมอ วันนี้เจอเรื่องนี้พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่นะคะเราจะไม่เอาอดีตมาปนอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ ไม่ไม่ไม่กังวลในเรื่องของ อนาคตนะคะดังที่พระศาสดาพระพุทธองค์ทรง สอนเราไว้นะคะประมาณนี้เลยอืม นี่แหละคุณจะพลิกชีวิตได้อย่าง มหัศจรรย์นะคะแล้วก็สิ่งปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะขอให้พลังงานทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกพระองค์มอบพลังงานแสงสว่างนะคะแล้วก็ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มอบความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะสุขภาพจิตดีร่างกายเราก็ดีไปด้วยถ้าสุขภาพจิตเราย่ำแย่ร่างกายเราก็จะย่ำแย่ไปด้วยนะคะมันจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อพลังงานที่จักระทั้งหมดทั้งมวลของเรามันเชื่อมต่อกันแล้วก็ มัน มันค่อนข้างจะเร็วมากนะคะพลังงานในตัวตนเราเนาะค่อนข้างจะจะเดินทางเร็วมากนะมันเป็น มันมี ลมนะคะมีธาตุอะไรต่างๆอยู่เต็ม เนื้อเต็มตัวเราไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนะคะจง รับพลังงานบวกแล้วก็พลังงานดีแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆนะคะเข้าชีวิตของคุณนะคะ เสียงไม่เบานะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ดึกนิดนึงนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนะคะที่ ทำให้ ตัวคุณนั้นมีพลังยิ่งยิ่งขึ้นก็คือการอยู่กับความสุขนะคะพระแม่สรัสวตีก็ สติปัญญาด้วยแล้วก็มีความสุขให้มากๆอยู่กับดนตรีนะคะฟังเพลงบ้างอะไรบ้างอะไรนะคะอย่าจมกับความทุกข์ หวังว่าทุกคนจะได้รับ พรนี้นะคะจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้โชคดีแล้วก็เจอกันใหม่